สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 891 ถ้าเราไม่เปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์ แต่เราทำพินัยกรรมว่าให้ยกผลประโยชน์ทุกอย่างให้ผู้จัดการมรดกล่ะครับ ได้ไหมครับ เป็นคำถามที่ถามมาใต้คลิปที่มีชื่อว่าเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์ประกันสังคมทำอย่างไร ซึ่งผมสรุปคำอธิบายในคลิปนั้นนะครับ ก็คือทำหนังสือฉบับใหม่ขึ้นมา ฉบับเก่าก็จะเป็นโมฆะไปนะครับ เพราะว่าการที่ประกันสังคมจะพิจารณาว่าหนังสือที่ระบุให้ กับผู้ที่มีสิทธินั้นจะเป็นใครเขาจะดูฉบับ ล่าสุดนะครับ โดยในฉบับล่าสุดนั้นก็ให้เขียนไปว่าให้ยกเลิกฉบับที่เคยเขียนไปก่อนหน้านั้นนะครับ หรือถ้าหากว่าฉบับนั้นไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน เราก็ ทำลายฉบับนั้นแล้วก็ทำขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าการที่ทำหนังสือระบุขึ้นมาเนี่ยเราไม่ต้องไปยื่นให้กับสำนักงานประกันสังคมนะครับ ก็คือทำขึ้นมามีตัวเรามีพยาน เขียนหนังสือขึ้นมาทำเสร็จก็เก็บไว้ กับใครก็ได้นะครับ พอถึงเวลาที่ผู้ที่มีชื่อในหนังสือนั้นจำเป็นต้องใช้ก็เอาหนังสือ ไปยื่นกับประกันสังคมในวันที่ใช้สิทธิ์ว่าเขาคือผู้ที่มีสิทธิ์ที่ถูกระบุในหนังสือครับ แต่คราวนี้ครับในคำถามนี้น่าจะหมายถึงว่าเคยเขียนขึ้นมา ซึ่งปกติไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ เพราะกฎหมายเขาจัดสรรมาแล้วว่าใครจะได้บ้าง แต่เขาอาจจะเป็นกังวลครับว่า อยากจะให้คนที่ไม่มีสิทธิ์นั้นได้รับ แต่คราวนี้รู้สึกว่า เปลี่ยนใจดีกว่า แต่เราไม่ทำหนังสือฉบับใหม่ได้ไหม เปลี่ยนมาเป็นทำพินัยกรรมเลย แล้วก็ ในพินัยกรรมนั้น ก็ให้ผู้จัดการมรดกเป็นคนจัดการนะครับ หรืออีกหนึ่งความหมายก็หมายความว่า ฉันเปลี่ยนจากคนเนี้ยคนที่ฉันเคย ให้ผลประโยชน์กับเขาแต่ไม่ให้แล้ว แต่ว่า จะยกให้กับผู้จัดการมรดกนะครับ ซึ่งผู้จัดการมรดกก็จะได้รับไปเลย ในฐานะของผู้ที่ได้รับผลประโยชน์นะครับ หรือถ้าในฐานะของผู้จัดการมรดกก็อาจจะไปจัดสรรให้กับทายาทที่มีสิทธิ์ แบบนี้ มันจะมีผลอย่างไรนะครับ ซึ่งเงินทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นหลังความตาย มันมี 3 เงินด้วยกัน ผมเคยอธิบายไปแล้วในคลิปที่มีชื่อว่าเงิน 3 อย่างหลังความตายนะครับ ถ้าเราทำพินัยกรรม ผมตอบคร่าวๆก็แล้วกันนะครับว่า ไม่ได้ เพราะว่าพินัยกรรมนั้นมีศักดิ์ที่ต่ำกว่า กฎหมายประกันสังคมนะครับ ต่ำกว่าพรบประกันสังคม ต่ำกว่า กฎกระทรวง ดังนั้น ถ้าเราทำพินัยกรรมขึ้นมา แล้วข้อความนั้นมันไปขัดแย้งกับพรบประกันสังคม ก็ถือว่าพินัยกรรมในข้อนั้นเป็นโมฆะใช้ไม่ได้ แต่ถ้าหากว่ามันสอดรับกัน ก็มีโอกาสที่จะใช้ได้นะครับ มาดูที่ด้านซ้ายสุดนะครับก็คือค่าทำศพ ค่าทำศพสามารถทำหนังสือระบุเอาไว้ได้ แต่จะต้องเข้ามาเป็นผู้จัดการศพด้วย ซึ่งผู้จัดการศพเนี่ย คนละเรื่องกับผู้จัดการมรดกนะครับ ผู้จัดการมรดกนั้นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกของผู้ตายนะครับ แล้วก็ถูกแต่งตั้งให้มาเป็นผู้จัดการมรดก แต่สำหรับผู้จัดการศพเนี่ยก็คือคนที่ดำเนินการจัดการกับศพ หรือ ถ้าเอาง่ายๆเลยก็คือคนที่จัดงานศพนั่นแหละครับ เป็นคนที่มีสิทธิ์ โดยเขาจะพิจารณาจากคนที่จัดการศพแล้วมีหนังสือระบุชื่อเอาไว้ หรือถ้าไม่ได้ระบุเอาไว้ก็จะมีคนตามที่กฎหมายจะให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนตรงกลางครับเงินสงเคราะห์การตายเป็นเงินที่สามารถทำหนังสือระบุเอาไว้ได้ และผู้ที่ถูกระบุนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะได้เงินไปนะครับ หรือถ้าไม่ได้ระบุก็จะมีคนตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ จะได้สิทธิ์อยู่แล้ว ส่วนเงินชราภาพครับ ถึงแม้ว่าจะระบุเอาไว้ แต่ไม่ใช่ว่าระบุแล้วจะได้เงินไปทั้งหมด เป็นเพียงแค่ผู้ที่เข้าไปมีส่วนแบ่งเท่านั้น เพราะว่ากฎหมายได้กำหนดเอาไว้แล้วว่า ใครที่จะได้บ้าง ถ้าไม่ได้ระบุเอาไว้ ยังไงก็มีคนที่ได้อยู่แล้ว ถึงระบุเอาไว้ ก็เพียงแค่เข้าไปมีส่วนแบ่งกับคนที่มีสิทธิ์ตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ ดังนั้นคุณจะมาทำพินัยกรรมว่าจะยกเงินทั้งหมดให้กับคนนั้นคนนี้ ไม่ได้สำหรับเงินที่จะได้จากการตายที่มาจากประกันสังคมนะครับ เพราะว่าพรบประกันสังคมมีการระบุมาเรียบร้อยแล้วว่ามีการจ่ายอย่างไร คุณจะไปทำสิ่งที่มันขัดแย้งกับกฎหมายไม่ได้นะครับ แม้ว่าจะเป็นพินัยกรรม แต่พินัยกรรมมีศักดิ์ที่ต่ำกว่าพรบประกันสังคม ดังนั้นถ้ามันขัดกับพรบประกันสังคม พินัยกรรมใช้ไม่ได้ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ และขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใน EP ถัดไป สวัสดีครับ